เรียกได้ว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของวงการการศึกษาไทยที่สพฐ.ต้องลงนามไล่ออกครูแบบเหมาเข่งเลยนะคะ ทั้งหมด หกสิบสี่ คนหลังจากการที่ปปช.ชี้มูลความผิดในกรณีทุจริตก่อสร้างสนามกีฬาฟุตซอลที่จังหวัดนครราชสีมา คดีนี้ที่เกี่ยวข้องกับครูและการฮั้วประมูลกับนักการเมืองกำลังเป็นเรื่องที่ครูก็ต้องการที่จะทำหนังสือร้องเรียนไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้และคงจะกำลังเป็นแรงกดดันไปยังนักการเมืองด้วย ติดตามรายงานจากคุณจิราพรคำพาพันธ์ค่ะ
ผออยู่ คอยเติมเต็ม กำลังใจให้เด็กๆทุกคน อยากให้ผอ.กลับมาพัฒนาโรงเรียนบ้านหินดาด จะนานแค่ไหนก็จะรอ ผอ.คนเดิมกลับมานะคะ ไม่มีวันลืม
นักเรียนโรงเรียนบ้านหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาได้บอกเล่าถึงความในใจที่มีต่อผู้อำนวยการโรงเรียนหลังต้องหยุดเส้นทางครูเพราะถูกไล่ออกจากราชการ ภายในห้องผู้อำนวยการโรงเรียนว่างเปล่าป้ายชื่อถูกปลดออกทันทีเพราะนางสาวพูนพิสมัยเปี่ยมสุวรรณถูกสพฐ.ไล่ออกตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ตามมติชี้มูลความผิดของปปช.จากกรณีทุจริตสนามฟุตซอลท่ามกลางความรู้สึกผิดหวังกับกระบวนการยุติธรรมเพราะเธอเชื่อว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ที่ผู้อำนวยการเขตและผู้อำนวยการโรงเรียน หกสิบสี่ คน ห้าสิบหก โรงเรียนจะมีพฤติกรรมทุจริตเหมือนกัน
ในความเป็นจริงของของของมนุษย์น่ะ ทั้งห้าสิบหกคนจะมีความคิดตรงกันเลยเหรอ จะมีพฤติกรรมเดียวกันเลยเหรอ ถ้าแป๋วได้อ่านสำนวนของเขตสอง คำสำนวนของเขตสองจะเหมือนกันหมดเปลี่ยนแต่ชื่อคือการก๊อปวางพี่ถามว่า เราแต่ละคนรู้จักกันแค่ผิวเผินไม่ได้สนิทกันพฤติกรรมมันจะเหมือนกันทุกบรรทัดเลยเหรอ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆสำนวนของปปช.
ครู หกสิบสี่ คนมีรายชื่อต้องโทษถูกไล่ออกจากราชการข้อหาเดียวกันคือทุจริตต่อหน้าที่ร่วมมือกับนักการเมืองกระทำการทุจริต ซึ่งขณะนี้เขตสองถูกไล่ออกไปแล้ว แปด คน ที่เหลือสพฐ.ยังไม่ลงนามไล่ออกเพราะหลังจาก แปด คนถูกไล่ออกคณะครูได้ขอให้สพฐ.พิจารณาโทษใหม่แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทำให้วันนี้คณะครูตัดสินใจเข้ายื่นหลักฐานและข้อเท็จจริงให้กับนายกรัฐมนตรีกับกระทรวงศึกษาธิการในฐานะต้นสังกัดให้รับข้อเสนอ สี่ ข้อด้วยกันโดยเฉพาะขอให้ระงับการไล่ออกจากราชการของครูไว้ก่อนเพราะเชื่อว่าการชี้มูลความผิดของปปช.ขาดความรอบด้าน
เราจะมีการทบทวน ให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลางขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้อย่างเป็นธรรม อย่างเป็นธรรมนะครับ แล้วข้อที่สอง ข้อที่สอง หาหนทางเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบคือที่ถูกไล่ออกไปแล้ว และข้อที่สาม ข้อที่สามระหว่างตั้งคณะกรรมการสอบสวนนั้น ขออย่าให้เราได้ต้องโทษ หรือว่าได้รับโทษทางวินัยใดๆ
เราอยากได้คณะ ในการดำเนินการชุดใหม่ ลงไปดูพื้นที่ ที่เป็นจริงที่เป็นจริง ในการสร้างสนามฟุตซอลในครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางคณะผู้ใหญ่ นะครับที่จะลงไปหรือว่าตามข้อเรียกร้องของเราทั้งสี่ข้อที่เสนอไปนั้น ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็คงจะรับไปพิจารณาและดำเนินการอย่างมีคุณธรรม
คดีทุจริตสนามฟุตซอลถูกเปิดโปงครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังปปท.และสตง.ได้รับการร้องเรียนว่าสสร่วมกันแปรยติให้กับสพท.จำนวน สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นการนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ เดิมงบประมาณนี้จะต้องนำมาสร้างอาคารเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วม แต่กลับนำงบประมาณกระจายไปยังฐานเสียงของนักการเมือง ไปสร้างสนามฟุตซอล ซึ่งไม่ได้มาตรฐานใช้งานไม่ได้จริงถึง สี่ร้อย โรงเรียนใน สิบเจ็ด จังหวัด แต่จนถึงขณะนี้อัยการสูงสุดยังไม่ส่งฟ้องศาลเอาผิดนักการเมืองผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทุจริต จิราพรคำพาพันธ์ Thai PBS รายงาน